เบิ่งบักแอปเปิ้ลรวยบักใหญ่เลยสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้วโอ้โอ้โอ้ พูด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  แซ่บแซ่บแบบนี้แซ่บพี่น้อง อืม หวานแซ่บ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้แม่ Nid พามาเก็บบักแอปเปิลจ้าพี่น้องบักแอปเปิลอ่ะ สุกแล้วอ่าคลิปที่แล้วแม่ Nid พามานั่นเขายังเฮิมเฮิมอยู่แต่ว่าบางวันนี้สุกแดงไปหมดแล้วสีชมพูแดงไปหมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวแม่ Nid ซิมให้เบิ่งหน่วยสุกแห้งแซ่บจ้าพี่น้องมาซิมนำกันจ้า แซ่บ อืม แซ่บแซ่บมาเก็บนำกันพี่น้อง
ลุงมันร่วง
โอ้ยพี่น้องเบิ้งบักแอปเปิลสวยบักใหญ่เลยสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้วโอ้โอ้โอ้ พูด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  แซ่บแซ่บแบบนี้แซ่บ นี่พี่น้อง สุกแล้ว แซ่บบ่
กรอบหวาน ของฟรี เดินทางทางก็กินได้ ลืมบักทันเนื้อแอด
เบิ่งมีผู้ซอยซอยเก็บ
ลิงน้อยสองตัวกับคนแก่หนึ่งคน
<laughs> นี่พี่น้องนี่นี่ แซ่บแซ่บบักทัน
ต้องทานแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล เบิ้ง แม่ Nid อันเว้าเปิดคลิปแป๊บเดียวเบิ้งพากันเก็บมายุงมายัง
<laughs> สนใจก็ตามมาเลยค่ะ โส เนาะ เฮ็ดหยังกินได้ปะ นอกจากเอาไปตำแล้วจิ้มเกลือค่ะแก้เมา
อืม
<laughs> โอ้ยกระสะอ่อน หวานกัน หัวพาขับรถผ่าน ว่าสิบอกให้เขาจอดรถให้แน่สิเก็บเอาจักซี่อันนั้นตะกะอันนั้นหอบนึงสิไป ตำกินกันดอก นี่กินของมันบ่อ้วน ช่วงเต็มต้นเลยไหมเฮ็ดหยังได้ปะ น้องเอ
แบบนี้แซ่บ
้ ย หลายคักหลายแน่กระดักกระดอ
ถือว่ามันตอนนี้มันยังไง จังหน่วยไง
จะเอาไปตาม
เบิ่งอันผู้ซอย
โอ้สะอ่อน ว่าจ้างไปเก็บบัก
เอา หวานแซ่บ
บักทัน บักทันริมทางเหรอ บักกระทัน บักกระทันฝรั่ง
พี่น้อง อืม หวานแซ่บ
เนื้อฉ่ำดีเนื้อแน่นดียังว่าเอาไปดองนิดเอาไปดองได้หมด
อืม หนูบอกแล้วว่า ถ้าเขาสุกเขาสิแซ่บกว่านั้นที่ว่าเขามามื้อนั้นมันเฮิมพี่น้อง มื้อนั้นเฮิมก็เลยออกสมๆฝาดๆแต่ว่าเวลาเขาสุกแล้ว หวานกรอบ หืม
โอเค
จำพริกเกลือแซ่บ อืม ออดพุ่นสูงสูงพุ่น
เนี่ย
พุ่นพุ่น
นี่แหละ Yes โอเค ลูกว่าพอแล้วว่าซั่น
พากันเก็บเอาแค่เต็มมัน เต็มกระตากับพ่อแล้วพี่น้อง
ลูกว่าพอแล้วว่าซั่น ไปต้มน้ำเชื่อมดอง ใส่ถู
หน่วยงามๆมันก็อยู่ทั้งสูงเนาะ
หวานดีพร้อม
เบิ่งพี่น้องแป๊บเดียว
<laughs>
เต็มแล้ว
อืม แซ่บ
<laughs> อ่ะไทเลอร์กินให้ดูหน่อยสิ Can you try? Can you try?
อันนี้
Can you try? Have a bite, please.
อันนี้สิ
Have a bite.
Should I try this one?
Yep. โอ้ยบ่มักบ่ <laughs> บ่แซ่บ ยกนิ้ว
ตายแล้ว
The, the baby ones are so yucky.
เออ เอาละเอาละ ลูกว่าพอแล้ว
เดี๋ยวมันได้แค่บ่กี่นาทีเอง เอาอีกเก็บอีก
เหรอ
อยากได้กิ่งนั่นเด้นั่นน่ะกิ่งนั่น
เนาะ เนี่ยเนาะ
กิ่งนั่นน่ะ
I crushed it. I'm not trying another one. I have
เอวมาถึง ฉันเอื้อมไม่ถึง
อาพี่วันมาถือให้หนู อาจจะอันนี้ไม่ได้หนูเปิดอันนี้ไว้แล้ว
โอเคเนี่ยอยากได้จริงเนี่ย มันจะเอาได้บ่ แต่ว่าห้าม เบิ้ง
The apples are yucky. When are we at McDonald's?
ไทเลอร์ไทเลอร์ไทเลอร์ come inside.
Come inside, please. นี่นี่พี่น้องนี่
เบิ้งความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น บัดนี้ละบัดเอวสิได้ตัววี <laughs> เฮ้ย เบิ้ง <laughs>
I like the
นี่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 หน่วยใหญ่ๆดิโอ้โหอากาศเท่า สวยเลือกได้เลยจ้า สุกแล้ว แซ่บพร้อมเนาะ
เอาไปยำ เอาไปตำ โอ้ย จะแม่นงามมึงดู ดูนะ เบิ่ง
พี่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 
Bye.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่นใส่หัวใส่หนา พี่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 โอ้
When are we going
ย
เบ็ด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 
to McDonald's? Apple.
โอ้มีผู้ซอยพร้อม <laughs> ทางนี้ทางนี้
มาทางนี้ทางนี้
เบิ่งดูพี่น้องนะ
Baby apple.
เลือกมาถือเมื่อวานไว้ตั้งแต่เอาอันไหน
Baby apple.
Yeah.
แต่ว่าข้างสูงสูงน่ะเขาจะ หน่วยใหญ่หน่วยอวบ
Baby apple.
You go to walk, walk and with your mom.
เอา พอแล้วพอแล้ว อ่าพี่น้อง จ้าสวัสดีค่ะ
ชัดชัด
คลิป
No.
no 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 YouTube ห้องคลิปแอนเก็บมาแอปเปิลหรือบอกท่านฝรั่งก็ได้เต็มแล้วพี่น้องเบิงได้เต็มแล้วแม่นี่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งให้แม่นิดนำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า